สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบเสียงเพลงกันนะคะ เด็กมาสนุกกับคุณครูยี่นะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราก็เตรียมตัวขยับขยายร่างกายให้พร้อมที่จะสนุกกับเพลงของครูยี่ค่ะ พร้อมค่ะทุกคน
ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ
ค่ะ เด็กๆได้สนุกกับบทเพลงของครูยี่แล้วนะคะ ก็ทบทวนบทเพลงกับบุคคลรอบข้างคุณพ่อคุณแม่นะคะ ชวนทุกคนมาเต้นมาสนุกด้วยกันอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอพบกับบทเพลงสนุกจากคุณครูยี่ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ